โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมพาคินนะครับผมก็จะมารีวิวเกม Seven Knights นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ เม้นด้วยนะครับว่าใครได้แทโอแล้วแทโอนะครับเนี่ยตัวหน้าปกนะฮะ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเครื่องมันช้า ขอเปลี่ยนจอ ก็จะทำเป็นทีละ part ทีละ part นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น 2-8 นะฮะ เล่นให้ผ่านนะครับผม อยากได้คีพลังอ่ะ โอ้กระตุกหน่อยนะครับผม หมาป่าเขตมิด ก็อ่านไปด้วยนะ เพราะความเมามันโอ้มันก็ไม่เมามันหรอก